CPM นะคะ จากโจทย์ที่ให้มาก็จะมีกิจกรรมวิกฤตตั้งแต่ A ถึง L นะคะ แล้วก็มี A M B แล้วก็กิจกรรมที่ต้องทำเสร็จก่อนนะคะ โจทย์ก็คือจะให้หากิจกรรมวิกฤตนะคะ แล้วก็ E S E F L S แล้วก็ L F นะคะ แล้วก็ความน่าจะเป็นที่โครงการจะเสร็จภายใน เจ็ดสิบ วันนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ช่องนี้ก็คือจะให้หาเวลาที่คาดหวังนะคะ แล้วก็ variance ตามสูตรเลยนะคะ เวลาที่คาดหวังก็คือ A บวก สี่ M บวก B แล้วก็หาร หก ก็คือเอา แปด ไปบวกกับ สิบ คูณ สี่ นะคะ บวก สิบสอง แล้วก็หาร หก ก็จะได้เป็น สิบ ออกมานะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็จะได้คำตอบมาแบบนี้ ส่วน variance ก็คือจะหาตามสูตรเลย A ลบ ขอโทษ ขออภัยค่ะ B ลบ A นะคะ หาร หก แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ก็คือจะเอา สิบสอง ลบ แปด นะคะ หาร หก แล้วก็ยกกำลังสองก็จะได้ ศูนย์จุดสี่สี่สี่ นะคะ แล้วก็จะมาทำต่อก็คือให้มาหา E S E F L S แล้วก็ L F นะคะ วิธีหาก็คือกิจกรรมที่ต้องเสร็จก่อน A ถึง C นะคะ ไม่มีแล้วก็ใส่ศูนย์ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สองตัวนี้คือบวกกันแล้วก็จะเท่ากับ สิบ นะคะ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับ เจ็ดจุดสอง แล้วก็สามบวกศูนย์ก็เท่ากับ สามจุดสอง นะคะ ส่วน D นะคะ ก็คือต้องรอ A เสร็จก่อน เราก็จะดึง A ลงมานะคะ ก็คือเอา สิบ ลงมานี้ แล้วก็เอา สิบ บวกกับ ยี่สิบ ก็จะเท่ากับ สามสิบ นะคะ ส่วน E ก็ต้องรอ C เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็เอา สามจุดสอง ลงมาเลยนะคะ ก็จะทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ จนสุดท้ายก็คือ K กับ L นะคะ เราเลือกตัวที่เยอะกว่าก็คือ หกสิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็เอา หกสิบแปด มาเติม อันนี้คือเราจะทำจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็เติม หกสิบแปดจุดเจ็ด ทั้งสองตัวทั้ง K แล้วก็ L นะคะ แล้วแล้วทีนี้เราก็เอา หกสิบแปดจุดเจ็ด มาลบกับ สองจุดสอง นะคะ ก็จะเหลือเป็น หกสิบหกจุดห้า นะคะ อันนี้ก็คือลบ ลบออก หกจุดเจ็ด นะคะ ก็จะเหลือ หกสิบสอง ส่วน J นะคะ มาจากนี่ แล้วก็เอา หกสิบสอง หาลูกศรสักครู่ นี่ แล้วก็เอา หกสิบสอง คือดึงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วน I นะคะ มาจากนี่เหมือนกัน แล้วก็เอา หกสิบสอง ดึงขึ้นไปแบบนี้นะคะ สอนตรงนี้ดึงขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็เอา หกสิบสอง ลบ สิบเอ็ดจุดสอง ก็จะเท่ากับ ห้าสิบจุดแปด นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหากิจกรรมวิกฤตก็คือเอา แอล เอฟ นะคะ ลบ E F ไม่งั้นก็เราเอา L S ลบ E S ก็ได้นะคะคำตอบก็จะเหมือนกัน แล้วก็จะได้ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือกิจกรรมวิกฤตนะคะ ทีนี้กิจกรรมวิกฤตที่เราหาได้มาก็คือจะเป็น A D F H J K นะคะ ส่วน Project Variance นะคะ ก็คือเอา ศูนย์จุดสี่ นะคะ นี่บวกกับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตัวที่เป็น ศูนย์ นะคะ แล้วก็เอามาบวกกันก็จะเท่ากับ สิบสองจุดสามสามสอง นะคะ โปรเจกต์ก็คืออที่ต้องเสร็จภายใน หกสิบแปดจุดเจ็ด วันนะคะ ก็คือเยอะสุด แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น Project เอส ดี แล้วก็ถอด square root จาก สิบสองจุดสามสาม นะคะ ก็จะได้ สามจุดหนึ่งห้าหนึ่งสอง นะคะ แล้วทีนี้ เราก็จะมาหาค่า Z นะคะ จากโจทย์ให้ เจ็ดสิบ วัน แล้วก็เอา เจ็ดสิบ ลบ หกสิบแปดจุดเจ็ด นะคะ หารด้วย Project เอส ดี นะคะ ก็คือ สามจุดห้าหนึ่งสอง ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะคะ แล้วทีนี้เราก็ไปหา แล้วก็ไปเปิดตารางในตาราง Z นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สี่สาม นะคะ ทีนี้เราก็เอามาบวกกับ สามจุดห้า นะคะ ก็จะขออภัยค่ะ แล้วก็จะมาบวกกับ ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วก็จะเท่ากับ หกสิบสี่จุดสี่สาม ส่วนอันนี้ก็คือความน่าจะเป็นของการเสร็จเกินนะคะ แล้วก็เอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบออก หกสิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สามสิบห้าจุดห้าเจ็ด นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาหาในโปรแกรม คิว เอ็ม นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Project Management นะคะ PERT CPM แล้วก็เข้าไปที่ Triple Time นะคะกิจกรรมของเรามี สิบสอง ตัว แล้วก็ใส่ สิบสอง ไป แล้วก็กดโอเคเลยนะคะ แล้วก็จะมาเติมตัวเลขกันเลยก็ใส่ตัวเลขตามโจทย์ที่ให้มาเลยนะคะ อันนี้ก็คือกิจกรรมวิกฤตนะคะ จากนั้นแล้วก็กดตรงที่ solve ได้เลยค่ะ เขาก็จะหากิจกรรมวิกฤตออกมาให้เราเลยนะคะ นั่นก็คือ A D F H J K นะคะ